เธอเป็นคนโรแมนติก เวลาว่างเธอแอโรบิก ชอบเรียนวิทย์ชอบเรียนฟิสิกส์อังกฤษคณิตฮินดูอาราบิก เธอเรียนจบที่เทคนิค ชอบดำน้ำที่แปซิฟิก ชอบดูหนังแนวอีโรติก กิ๊กซาดิสมีน้องชื่อว่าประสิทธิ์ โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปาตาพีมากกว่าคนทั่วไป จะมองมุมซ้าย มุมไหนมุมไหนไกลไกลๆนึกว่านางฟ้า มาโผล่ Love you Rock never die You make me cry You are sunshine Love you Rock never die You make me smile You make me blind อีปริกบริกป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 ริกอีปริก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 อีปริก เธอไม่ชอบมาประดิษฐ์ เธอเต็มที่